สวัสดีครับรุ่งสางพุธที่ 9 พฤศจิกายน 2565 นะครับ อัปเดตอากาศเมืองไทยในฤดูแปรปรวนกันครับพี่น้อง ตามฟอร์มครับวันนี้ก็เริ่มกันที่โมเดลพื้นลม 500 เฮกโตปาสคาลหรือคลื่นกระแสลมตะวันตกนั่นเอง ซึ่งณวันนี้ลมบนก็จะเป็น CEO นะ เป็น CEO หรือเป็นปัจจัยหลักในการกำหนดทิศทางสภาวะอากาศไทยและก็เพื่อนบ้านของเราอย่างสป.ลาวด้วยนะครับ พี่น้องมองตามภาพในคลิปนะจะเห็นว่าทรงการเคลื่อนของคลื่นกระแสลมตะวันตกที่ตอนนี้เขาพัดในรูปแบบของแอนตี้ไซโคนิกนั่นก็คือการพัดวนตามเข็มนาฬิกาเป็นวงกลมนะฮะ และค่อยๆขยับไปทางขวาทีละนิดทีละหน่อยฮะแจกความเย็นไปเรื่อยๆนะฮะมองแล้วเหมือนการเคลื่อนของอะไรพี่น้องพอจะนึกกันออกไหมครับเหมือนอะไรครับ ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนการเคลื่อนของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนั่นเองนะฮะพี่น้องจำกันได้ไหมครับเพียงแต่ว่าหย่อมหรือพายุนั้นหมุนตวัดกลับด้านนะคือทวนเข็มนาฬิกายกตัวเข้าสู่ศูนย์กลางนะฮะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นวงอะไรฮะวงอย่างนั้นก็คือไซโคนิกนั่นเองนะฮะซึ่งมีผลทำให้กระแสอากาศยกตัวลอยตัวขยายตัวขึ้นได้ดีไอน้ำความร้อนความชื้นที่อยู่ด้านล่างภาคพื้นดินนะก็จะลอยฮะภาคพื้นดินพื้นน้ำที่อยู่ด้านล่างก็จะลอยสู่ท้องฟ้านะฮะเมื่อมากๆเข้าเขาก็จะจับตัวรวมกลุ่มรวมก้อนกันนะฮะรวมแก๊งกันสะสมแทงรูปร่างขึ้นเป็นอะไรครับพี่น้องก็กลายเป็นเมฆแล้วก็เป็นฝนตกลงมานั่นเอง แต่ครั้งนี้ที่ทุกท่านเห็นเป็นวงเหมือนกันใช่ไหมฮะเหมือนกันเลยที่เคลื่อนเข้ามาด้วยการเคลื่อนไหวของลมบนเหมือนกันต่างกันเพียงเป็นลมหมุน กลับทิศกันเท่านั้นนะกลับทิศกลับด้านกันเท่านั้นเองดังนั้นปรากฏการณ์ธรรมชาติของกระแสอากาศที่เกิดขึ้นบริเวณวงกลมนี้ก็จะเป็นตรงกันข้ามนะฮะ ลักษณะอากาศที่จะเกิดเนี่ยก็จะตรงข้ามกับหย่อมความกดอากาศต่ำหรือกับพายุฮะใช่ไหมครับพี่น้องนั่นก็คือวงกลมหมุนมาทางขวานะฮะวนตามเข็มนาฬิกาแบบนี้เราก็เติมคำว่าแอนตี้ซึ่งแปลว่าคัดค้านหรือต้านเข้าไปด้านหน้าของภาษาฝรั่งเขาฮะจึงเรียกสายลมวงที่พัดหมุนๆอยู่ นี้ให้ตรงกันข้าม กับวงไซโคนิกว่าวงแอนตี้ไซโคนิกนั่นเองฮะนึกออกใช่ไหมครับอากาศก็จะเป็นตรงกันข้ามกันนั่นก็กดจมทิ้งดิ่งนะฮะเขาก็จะกดจมทิ้งดิ่งลงสู่พื้นแทนที่จะยกตัวลอยตัวขึ้นฮะไอน้ำความร้อนความชื้นก็ซ่าไม่ออกนะฮะยกตัวลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าไม่ได้นั่นเองฮะเพราะถูกกดไว้เราก็จะไม่ได้เห็นการรวมกลุ่มรวมก้อนของไอน้ำที่ลอยตัวขึ้นเป็นเมฆนะฮะเมฆบนท้องฟ้าจึงไร้ฮะท้องฟ้าก็จึงไร้ ซึ่งแดดนะฮะเอ้ยไม่ใช่ฮะท้องฟ้าจึงใสไร้เมฆแดดนะฮะจึงแรงจากแสงอาทิตย์นะ จึงโดนแสงอาทิตย์ส่องนะฮะไม่มีอะไรมาบังตอนกลางวันก็จะร้อนมากเป็นกรณีพิเศษนะฮะเนื่องจากแดดมันแรงแต่ข้อดีของเขาก็มีนะครับพี่น้องนั่นก็คือเมื่อกระแสอากาศมีลักษณะกดจมทิ้งดิ่งอากาศข้างบนที่เย็นเจี๊ยบนะฮะ ตรงตัวคลื่นลมเนี่ยมันอุณหภูมิต่ำมากติดลบนะครับอุณหภูมิต่ำจากที่เขาอยู่สูงนะฮะและที่สำคัญเนื้อลมก็ผสมความเย็นจากอะไรครับที่เขาพัดมาจากทางด้านซ้ายก็คือเทือกเขาหิมาลัยด้วยนั่นเองเพราะเขาพัดผ่านมาเมื่อกระแสลมตะวันตกซึ่งวิ่งเป็นคลื่นนี้ฮะมีความเร็วและความแรงฮะเขามีความเร็วความแรงในการพัดนะฮะจึงเกิดการเหนี่ยวนำผลักดันอากาศเย็นนั้นลงมาพื้นที่ด้านล่างก็ส่งผลให้อุณหภูมิพื้นที่ด้านล่างลดต่ำลงได้นั่นเองโดยลมนั้นจะไม่โดนตัวคนนะพี่น้องเพราะอยู่สูงจึงหนาวเย็นแบบนิ่งๆฉ่ำๆไม่ใช่แห้งๆหนาวลมเหมือนที่เราเคยเจอกันทางภาคอีสานโดยปกตินะฮะที่ผมเล่ายืดยาวมาทั้งๆที่รู้ว่าพี่น้องส่วนใหญ่ช่องนี้ทราบกันดีอยู่แล้วก็เพราะว่าอะไรครับก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องที่ติดตามใหม่และยังไม่เข้าใจศัพท์แสงที่ผมพูดออกไป จนเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็บ่นผมนะครับบ่นผมว่าวิชาการเกินไปเข้าใจยากจึงต้องเล่ายืดยาวแบบนี้ฮะเพราะอยากให้เข้าใจด้วยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าหากไม่ใช้ศัพท์วิชาการบ้างท่านก็จะไม่ทราบแหล่งที่มาหรือความหมายสากลอีกนั่นแหละครับพี่น้องต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับที่ทำให้พี่น้องเสียเวลาก็อธิบายมาได้ประมาณนี้ก็พอเข้าใจกันแล้วนะครับดังนั้นลักษณะการเคลื่อนเข้ามาปกคลุมของแนวลมแอนตี้ไซโคลนิกแบบเต็มพื้นที่ของประเทศไทยในวันนี้ฮะและวันพรุ่งนี้ก็จะมีผลให้อุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยฮะโดยเฉพาะพื้นที่ ที่วงรอบลมนะฮะตามระนาบแนวลูกศรนะฮะ ชั้นในและชั้นนอกวงกลมเคลื่อนผ่านนะฮะอากาศก็จะเย็นในช่วงค่ำดึกจนถึงเช้านะฮะก็เหมือนรอบไซโคลนิกของพายุนั่นแหละครับขอบระนาบวงกลมผ่านตรงไหนตรงนั้นก็จะอะไรครับพี่น้องโดนฝนถล่มเต็มๆนะฮะยิ่งวงรอบไม่เคลื่อนนะฮะหมุนวนอยู่กับที่ฝนก็ยิ่งแช่ยิ่งตกจนท่วมนั่นแหละครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะผ่านตรงไหนตรงนั้นก็จะเย็นถ้าไม่เคลื่อนหรือแนวลมผ่านซ้ำๆก็จะทำให้เย็นนานหน่อยเท่านั้นเองดูดอยอินทนนท์ดิครับเริ่มลงมามีแม่คะนิ้งแล้วซึ่งถ้าพี่น้องสังเกตให้ดีๆ2วันมานี้ฮะพื้นที่ด้านตะวันตกของประเทศไทยจะมีอากาศที่เย็นนะเย็นกว่าเขานะฮะในช่วงเช้าและดึกในผมพูดในลักษณะพื้นที่เดียวกันสมมุติว่าภาคกลาง ภาคเหนืออะไรเงี้ยด้านตะวันตกก็จะเย็นกว่านะฮะอย่างแม่ฮ่องสอนก็จะเย็นกว่าเชียงใหม่อย่างตรงกลางนะฮะในระนาบไอโซบาร์เดียวกันเพราะได้รับอิทธิพลจากวงรอบลมแอนตี้นี่เองครับ สำหรับแนวไอโซบาร์หรือการขยับเคลื่อนของความกดอากาศที่ไหลลงมาก็ยังอยู่ที่เดิมเหมือนเมื่อวานเนี่ยครับที่ผม อธิบายพี่น้องฟังไปวัน 2 วันก็ยังอยู่ที่เดิมโดยที่เช้าวันนี้ถึงเช้าวันพรุ่งนี้วันที่ 10 เกรเดียน 14 ถึง 16 ปกคลุมเหนือล่างกลางอีสานล่างโดยที่เหนือและอีสานบนก็พาดด้วย 1016 และ 1018 ในขณะที่พื้นที่ภาคใต้ของไทยตั้งแต่ตอนบนจนถึงตอนกลางก็ถูกปกคลุมด้วยแอนตี้ไซโคนิคนะฮะ ฝนก็หายไร้เมฆเช่นกันนะครับแดดจ้าทั้งนี้พื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคใต้ที่ก็จะได้รับอิทธิพลของลมมรสุมล่างก็คือ 925 เฮกโตปาสคาลลดลงอีกนะฮะซึ่งวันนี้ยังคงพัดเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมพื้นที่ ตอนบนแล้วก็ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างนะฮะด้วยกำลังปานกลางแต่มีเพียงพื้นลมที่ไหลผ่านตอนบนของไทยเท่านั้นที่พัดปกคลุมภาคใต้นะฮะเป็นส่วนใหญ่โดยที่แนวลมมรสุมที่มาจากทะเลจีนใต้ในวันนี้ตามแนวลูกศรสีดำเห็นไหมครับ จะถูกเหนี่ยวนำเข้าหาหย่อมโลบริเวณเหนือเกาะบอร์เนียวมาเลเซียนะฮะทิศทางลมจึงเปลี่ยนและเบี่ยงลงด้านล่างเป็นเหตุให้ภาคใต้มีแนวลมสอบ2ทิศทางเฉพาะพื้นที่ใต้ล่างเท่านั้นดังนั้นสภาวะอากาศในวันนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้นะฮะวันที่ 10 พฤศจิกายนนะฮะภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าอุณหภูมิลดลงอีกนะครับภาคเหนือต่ำสุดเฉลี่ย 14-20 องศาภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 17-20 องศาในขณะที่พื้นที่สป.ลาวเพื่อนบ้านก็ถูกปกคลุมด้วยแนวแอนตี้ไซโคนิคเช่นกันทำให้ลาวตอนบนอากาศหนาวอุณหภูมิเฉลี่ย 12-15 องศาลาวตอนกลางและตอนใต้อากาศเย็นอุณหภูมิเฉลี่ย 16-22 องศานะครับสำหรับภาคกลางของไทยอากาศเย็นในตอนเช้าบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ย 18-23 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นบางพื้นที่ในตอนเช้าอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 22-26 องศาสำหรับภาคใต้นะฮะอากาศเย็นในบางพื้นที่ในตอนเช้านะฮะอุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุด 21-25 องศาและวันนี้ก็จะภาคใต้ของเราก็จะมีฝนเล็กน้อย30%ของพื้นที่เท่านั้นนะครับ ก็ตกส่วนใหญ่ก็พังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสคลื่นลมในทะเลวันนี้ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันคลื่นสูงไม่เกิน1 เมตรสวัสดีครับ